อว่า นักเรียนน่าจะเชื่อมโยงได้ระหว่างสิ่งที่เขาเห็นกับทักษะการจับใจความที่ครูได้ได้สอนเขานะครับ ตรงนี้ อันนี้ชอบมากนะครับเนาะ อาจจะมีเสียง อะไรต่างๆแทรกเข้ามานะครับครูเพราะว่าหลายบ้านเขาตอนนี้เขา ปรับปรุงบ้านกันอยู่นะครับเนาะ อีกเล่มหนึ่งครับเล่มของครูจันที่ของครูจันที่มานะครับป สี่ ระบบสุริยะเลยตรงนี้นะครับ ผมเขียนเลยว่าชอบที่ไม่มี T-test เพราะงานวิจัยนะครับครูวิจัยชั้นเรียนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมี T-test ที่ผมไม่เคยไปบรรยายครูโน้ต T-test คือแค่บอกแค่ว่าหลังเรียนมันดีกว่าก่อนเรียนในทางสถิติจริงไหม แต่ในความเป็นจริงของเราเนี่ยใช้สถิติง่ายๆนะครับหลังเรียนได้ค่าเฉลี่ยเท่านี้ก่อนเรียนได้ค่าเฉลี่ยเท่านี้มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็บอกได้เลยว่าตามนั้นนะครับคือแต่ถ้าไม่ใช้ T-test ก็ได้หรือว่าจะใช้ก็ได้ตอนนี้ก็เลือกเลือกเลือกเอานะครับตรงนี้เช่นกันครับครู เมื่อครูพัฒนาเด็กในเรื่องของระบบสุริยะเสร็จแล้วเนี่ยอยากให้ต่อยอดเนาะลองต่อยอดลองว่างๆถ้ามีโอกาสเนี่ยพามาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ตรงแม่ริมนะครับศูนย์ดาราศาสตร์ ลองซิว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ย เขาสามารถจะเชื่อมโยงกับ เหตุการณ์จริงๆได้ไหมครูอาจจะเปิดคลิปให้เด็กดูเนาะที่เกี่ยวกับระบบสุริยะแล้วก็ถามจากสิ่งที่นักเรียนได้เห็นของจริงนะครับเนาะอันนี้ฝากไอเดียนะครับง่ายๆต่อไปของครูสิริพันธ์นะครับของครูสิริพันธ์ พัฒนาทักษะการสังเกตโดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะ ผมคอมเมนต์ครูไปว่า ชอบงานวิจัยเล่มนี้เพราะว่าทำกับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ซึ่งนักเรียนชั้นน้อยๆก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กป หนึ่ง หรือเด็กอนุบาลเนี่ยครับ ควรจะได้รับการปลูกฝังทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานเช่นทักษะการสังเกตทักษะตัวเลขอะไรต่างๆซึ่งงานวิจัยเล่มนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเนาะ แต่ครั้นี้ ผมคอมเมนต์ครูไปนิดนึงว่า ข้อสอบยี่สิบข้อเนี่ยที่ครูทำมาเนี่ยเนี่ยครับตรงเนี้ย เป็นไปได้ไหมภาพที่อยู่ในเนี้ยขอเป็นภาพที่เกิดจากที่เราถ่ายถ่ายเองเป็นภาพที่ครูพบเห็นในโรงเรียนทุ่งฟ้าบดหรือ ชุมชนต่างๆนะครับ เหมือนกับทุกเล่มที่ผมคอมเมนต์คือผมเชื่อว่านักเรียนจะสามารถเชื่อมโยงสิ่งที่เขาเห็น ในชีวิตประจำวันกับสิ่งที่ครูสอนในเรื่องของทักษะการสังเกตเนี่ยได้ดีกว่ากว่าภาพที่มันแบบเป็นภาพการ์ตูนตรงนี้นะครับอันนี้ฝากไอเดีย ในปีการศึกษาหน้าต่อไปนะครับ ต่อไปของครูสลาลินนะครับสิริวัชรพงศ์นะครับทักษะการเขียนช่างเชิงสร้างสรรค์ของเด็กป หก เราต้องยอมรับนะครับตอนนี้ทักษะการเขียนเนี่ยมีปัญหามากนะครับเนาะ โดยเฉพาะ ผลการสอบอัตนัยรอบที่ผ่านมาเห็นชัดเลยครับว่าเด็กยังไม่สามารถเขียนได้เนาะเพราะนั้น ขอบคุณมากที่ครูทำงานวิจัยในเล่มนี้ก็อย่างเช่นกับ ทุกเล่มที่ผมคอมเมนต์มาคือ เมื่อเด็กได้รับการพัฒนาเรื่องของทักษะการเขียนเขารู้แล้วว่าเขาต้องเขียนยังไงอะไรต่างๆ เอาเรื่องรอบๆตัวครับมาเป็นสิ่งเร้า เช่นกาดนัดเนาะกาดงัวเนาะซึ่งเป็นอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเอามาเขียนสร้างสรรค์ได้ไหม อะไรล่ะ วันสำคัญต่างๆประวัติโรงเรียนต่างๆพยายามเชื่อมโยงจากสิ่งที่นักเรียนเขา เห็นทุกวันเอามาสู่การเขียนแล้วพอเขียนเสร็จ พอเขียนเสร็จ เป็นไปได้ไหม ให้นักเรียนเขาอ่าน อ่านแล้วเราอัดคลิป ให้ผมอยากให้ครูมองว่าการเขียนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขียนลงแต่ กระดาษเท่านั้นให้ครูมองใหม่ว่าการเขียนเนี่ยคือการส่งสาร ครูโฟกัสนะครับเนาะการเขียนคือการส่งสาร ส่งสารเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเขียนอย่างเดียวครับครูครับ คนสมัยก่อนเขาจุดไฟเนาะเอาควันมาเคาะเสียงให้เกิดสัญญาณอันนี้คือการส่งสารเพราะนั้นเขียนในความหมายของทุ่งฟ้าบดอาจจะให้เด็กเขียนโดยการเล่าเรื่องก็ได้อัดคลิปก็ได้ทำอินโฟกราฟิกก็ได้นะครับเพราะเจตนาของเราเนี่ยคือต้องดูที่ว่าเขาสามารถเขียนเชิงสร้างสรรค์ได้ไหมสมชายอาจจะไม่ถนัดเรื่องการเขียนลง paper แต่เขาถนัดการเขียนโดยใช้อินโฟกราฟิก ฝากไอเดียนะครับเนาะการเขียนคือการส่งสาร ให้ครูมองแบบนี้การอ่านคือการรับสาร นะครับเนาะติดตามนะครับติดตามเดี๋ยวปีการศึกษาหน้ารอลองมาดูซิว่า สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อเนาะ ต่อมาครูอุบลทิพย์นะครับครูอุบลทิพย์ป้อม ป้อมโนนะครับ อันนี้สอนสาระภูมิศาสตร์ชั้นม สอง อันนี้เช่นกันครับครูครับ ครูเขา ให้ความรู้เด็กในเรื่องของทวีปยุโรปทวีปแอฟริกา ปีการศึกษาหน้าครูเปลี่ยนใหม่นะครูนะ เอาบริบทของจังหวัดเชียงใหม่เราเลยหรือใช้สถานการณ์รอบๆตัวเช่นสถานการณ์โควิดต่างๆเนาะเชื่อมโยงกับภูมิศาสตร์ ตอนนี้เรามี Google Earth Google Map ฝากไอเดียครูใช้ตรงนั้นมาต่อยอดกับความรู้ที่ครูได้มอบให้เด็กในวันนี้แล้วนะครับ ลองได้ใช้ Google Map Google Earth ต่างๆเนาะลองโฟกัสมาที่ อำเภอสันป่าตองดิภูมิศาสตร์เป็นยังไงบ้าง การอ่านแผนที่การอ่านพิกัดต่างๆนะครับ อันนี้ฝากไอเดียครูต่อยอดในปีการศึกษาหน้านะครับ ซึ่งน้องก็คงขึ้นม สาม แล้วนะครับเนาะตรงนี้ ต่อมานะครับครู ครูพรกมลนะครับครูพรกมลใช้ปัญหาเป็นฐานนะครับสำหรับชั้นม หนึ่ง เนาะ ผมก็คอมเมนต์ว่าครูก็ใช้ Project Base เอ้ย Problem Base นะครับ ก็คือปัญหาเป็นฐาน ผมก็เลยฝากไอเดียต่อไปว่า ตอนนี้รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขากำลังจะใช้คำว่าปรากฏการณ์เป็นฐาน ซึ่งคอนเซ็ปต์เหมือนกัน ก็คือเอาเรื่องรอบๆตัวมาเป็นสิ่งเร้าให้นักเรียนได้คิดนะครับเนาะเพราะนั้นผมก็เลยฝากไอเดียครูพรกมลต่อไปว่าในปีการศึกษาหน้าเนี่ย ใช้สิ่งที่อยู่รอบๆตัวมาเป็นฐานในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อย่างครูตอนนี้ครูโฟกัสเรื่องเทคโนโลยีการสื่อสาร เราก็อาจจะเอา ปรากฏการณ์อย่างเช่นอะไร Facebook ไลน์ หรือไม่ก็อะไรอีกอะการสื่อสาร หัวเว่ย iPhone Samsung Oppo มันเป็นยังไงบ้างพวกนี้ ความก้าวหน้ามันเป็นยังไงเรื่องของเทคโนโลยี สี่จี ห้าจี อย่างเงี้ยครับครูเนาะ ฝากฝากไอเดียครูพรกมลนะครับ ใช้สิ่งที่อยู่รอบๆตัวของนักเรียนมาเป็นฐานนะครับ ต่อมาครูสลันพัฒน์ชมพูคำนะครับ อันนี้ก็คือน้องอนุบาลเหมือนกันนะครับ โดยใช้กิจกรรมเล่นกลางแจ้ง ของครูอนุบาลทุกท่านนะครับ ที่ผมอ่านนะชอบหมดเลยนะครับ เพราะว่าครูก็ใช้สถิติง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรซับซ้อนเนาะ ผมเขียนเอาไว้ว่า ใบงานที่ปรากฏในนี้เหมือนเช่นทุกท่านเลย นี่ อยากให้เป็นรูปจริงๆ อยากให้เป็นรูปจริงๆนะครับ ที่ที่นักเรียนสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะครับ รูปโต๊ะรูปเก้าอี้รูปแปรงสีฟันอะไรต่างๆ เชื่อเสมอว่านักเรียนจะสามารถเชื่อมโยงสิ่งที่เขาเห็นน่ะมากับสู่เรื่องของคณิตศาสตร์ได้นะครับเนาะตรงนี้ ของครูศศิเนตรนะครับ เรื่องของพื้นที่ผิวและปริมาตรชั้นม สาม อันนี้ก็เช่นกันครับครูครับ เมื่อนักเรียนรู้คอนเซปต์ตรงนี้แล้วเนี่ยลงพื้นที่เลยครับครูครับม สาม เป็นโปรเจกต์จบในปีการศึกษาหน้า ให้สำรวจอะไรสักอย่างวัดปริมาตรสนามบอล วัดปริมาตรสระว่ายน้ำจะทำยังไงกิโล หลักกิโลต่างๆระยะทางเนี่ยเขาทำกันยังไง นะครับครูครับอาจจะรวมกันในสายชั้นม สาม แล้วในปีการศึกษาหน้าเป็นโปรเจกต์จบเลย จบก่อนอาจจะเป็น mid term เทอมหนึ่งหนึ่งหนึ่งโปรเจกต์ เทอมสองหนึ่งโปรเจกต์อ่าสำรวจปริมาตร อะไรดีล่ะ แทงน้ำที่อยู่ในหมู่บ้านจะทำยังไงโยนโจทย์ไปกลุ่มนี้ให้ไปหามาวิธีกลุ่มนี้กลุ่มนี้แล้วลองมาอภิปรายกันว่าวิธีไหนที่ดีที่สุดนะครับเนาะตรงนี้ ต่อมาของครูกฤชพรนะครับโฟนิกนะครับของชั้นป สอง ทักษะการอ่านสะกดคำ นะครับเนาะ อันนี้ผมก็บอกว่า ฝากไอเดียโดยการให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอครับครูครับ อัดคลิปวิดีโอเลยอ่าเด็กชายสมชายเอามาพูดแบบโฟนิกปั๊บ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 ครูก็อัดแล้วก็เอาไว้ในกลุ่ม Facebook ของเรา แล้วก็ให้เพื่อนในห้องนะยี่สิบสามสิบคนช่วยกันดูว่าเพื่อนเราเนี่ยออกเสียงโฟนิกถูกไหมผิดไหมเพื่ออะไร เพื่อเขาจะได้เห็นสำเนียงจริงๆที่เกิดจากเพื่อนของเราเนี่ยว่าคนนี้พูดเป็นยังไงคนนี้พูดต้องมีจุดไหนต้องปรับปรุงบ้างแล้วสุดท้ายค่อยค่อยปิดท้ายด้วยการพูดที่ถูกต้องเด็กจะสามารถเชื่อมโยงได้ว่าเออเพื่อนเราพูดแบบนี้ แต่ของที่ถูกต้องต้องพูดแบบนี้เขาจะสามารถเชื่อมโยงได้แล้วก็ จะเอาสิ่งที่เขาเชื่อมโยงนะไปพัฒนาการพูดโฟนิกในแบบของเขาต่อไปนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับ เรื่องของทักษะก็ต้องให้เด็กออกมาพูดแล้วก็มีการประเมินทำได้ทำไม่ได้สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ควรจะใช้เป็นข้อสอบตรงนี้นะครับเนาะ ของครูสุจิตตานะครับเรื่องของบาลีสันสกฤต อันนี้ก็ ผมก็บอกว่า ผมชอบตรงที่ครูเขาเขียนหน่อยหนึ่งว่า เขาเห็นปัญหาจากการตรวจการบ้านเลยเอาปัญหาตรงนั้นนะมาเข้าสู่กระบวนการวิจัยชอบมากครับประเด็นประโยคนี้เพราะว่าวิจัยชั้นเรียนเป้าหมายของมันเนี่ยก็คือเพื่อพัฒนาเด็ก เพราะนั้นปัญหาที่เราเห็นเนี่ยเยอะแยะมากมายครับครูตรวจการบ้านตรวจใบงานสอบถามอะไรต่างๆการสังเกตเราสามารถหยิบมาใช้ทำวิจัยในชั้นเรียนได้หมดเลยนะครับแต่คราวนี้เล่มนี้ผมฝากไอเดียต่อไปว่า อยากพอเขารู้ในเรื่องของคำศัพท์บาลีสันสกฤตแล้วลองให้เขาไปหาจากของจริงเลย เช่นข่าวครูครับข่าวบทความหรือสื่อต่างๆให้เขาค้นดูซิว่า คำไหนมันเป็นบาลีบ้างเป็นสันสกฤตบ้างเป็นเพราะอะไรถึงเป็นบาลีเป็นสันสกฤตความหมายอะไรต่างๆเอาของจริงมาเลยครับครูดีกว่าที่เราจะกำหนดให้เนาะว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยครับ อันนี้เรากำหนดให้แต่ถ้านักเรียนคล่องแล้วเราเปลี่ยนจากสิ่งที่เขากำหนดให้ เป็นหนังสือพิมพ์เป็นบทความเป็นอะไรของจริงๆเลยเพื่อให้เขาเด็กได้เชื่อมโยงสิ่งที่เขารู้กับสิ่งที่เขาได้เห็นในของในชีวิตประจำวันนะครับตรงนี้ฝากไอเดีย เนาะ ต่อไปของครูสุรางนะครับ เรื่องของ บี บี แอล นะครับ ของเด็กปน้องปหนึ่งนะครับ อ่านออกสะกดคำลดรูปสระเปลี่ยนรูป เช่นกันครับครูครับ เล่มนี้ผมก็ให้ข้อเสนอไอเดียไปว่า อยากให้เอาลองผล อาร์ ที ครับครูครับ อาร์ ที ของน้องปหนึ่งเนี่ยเขาจะมีอยู่ ยี่สิบ คำที่ให้อ่านเนาะ ครูลองดูซิว่า ยี่สิบ คำน่ะ มันเชื่อมโยงกับ การอ่านออกสะกดคำสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปเนี่ยสักกี่คำถูกไหม ยี่สิบ คำเนี่ย แล้วสิ่งที่เราพัฒนาไปเนี่ยกับข้อสอบ อาร์ ที เนี่ยมันได้ผลไหมนะครับ อันนี้ฝากฝากครูวิเคราะห์ต่อนะครับ เอาผล อาร์ ที มามาใช้ประโยชน์เพื่อให้ เพื่อให้เป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่เราทำวิจัยเล่มนี้มันมันไปถูกทางแล้วนะครับเนาะอันนี้ฝากฝากไอเดียให้กับครูสุรางต่อนะครับ ต่อมาของครูวรินทร์พรนะครับนำเรื่องของการประเมินสมรรถนะอันนี้อินเทนมากนะครับเนาะเพราะอีกไม่นานในหลักสูตรก็คงปรับแล้ว นะครับ เรื่องของ การประเมินฐานสมรรถนะมันก็ต้องปรับ เพราะนั้นผมฝากไอเดียครู วรินทร์พรไว้หน่อยหนึ่งว่าในบทที่สี่ครับในบทที่สี่ ครูเขาไปสำรวจว่าเด็กโรงเรียนเทศบาลหนึ่งทุ่งฟ้าบดเนี่ยเขามี สมรรถนะห้าด้านเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับเด็ก พอประเมินเสร็จเนี่ยเขาก็เอาผลมาสรุป นะครับ สรุปเป็น เป็นตารางครับครูนี่เป็นอย่างนี้ เป็นตารางดีพอใช้ปรับปรุงกี่คนเด็กมสามตรงนี้เนาะผมเสนอไอเดียต่อไปว่า ตารางตรงนี้ เราไม่ต้องออกแบบเองตั้งแต่ต้น ให้นักเรียนมสามมาช่วยออกแบบ เราอาจจะโยนโจทย์ไปว่าอ่าเนี่ยครูอยากรู้เลยว่าเด็กสายชั้นมสามเราเนี่ย เขามีสมรรถนะเป็นยังไงบ้างพอเด็กไปสำรวจเสร็จมันจะได้ข้อมูลมาหนึ่งก้อน พอได้ข้อมูลหนึ่งก้อนเราโยนโจทย์นะครับครูครับ เราจะนำเสนอข้อมูลนี้อย่างไร เด็กกลุ่มนี้อาจจะนำเสนอเป็นรูปของตาราง เด็กกลุ่มนี้อาจจะเป็นรูปของ flowchart เด็กกลุ่มนี้อาจจะเป็น mind map เด็กกลุ่มนี้อาจจะเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้ ได้หมดครับครูครับสมรรถนะที่ครูอยากจะ อยากจะพัฒนาสมรรถนะการสื่อสารสมรรถนะการใช้เทคโนโลยีสมรรถนะการพูดอะไรต่างๆได้หมดนะครับอันนี้ฝากต่อยอดมีก้อนข้อมูลแล้วแต่เรายังไม่ออกแบบตรงนี้ให้เด็กให้เด็กเป็นคนออกแบบเองนะครับผมเชื่อว่าครูจะอาจจะเห็นไอเดียดีๆที่เกิดจากเด็กมสามนะครับตรงนี้ ของต่อไปของครูพรปวีอันนี้ คัดลายมือ เช่นกันครับ ยอมรับแล้วครับว่าเราลายมือเด็กเราเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสวน ครูพรปวีเอาตรงนี้มาทำวิจัยก็ขอขอบคุณมากนะครับครูที่ที่เห็นปัญหาเล็กๆตรงนี้และหยิบมาทำวิจัยชั้นเรียน ผมฝากไอเดียต่อไปว่า ตอนนี้ครูครูฝึกให้เด็กเขียนเป็นคำๆแล้วเนาะ ลองเอาคำเหล่านั้นอะให้ลองให้เด็กเขา ใช้คำเหล่านั้นไปแต่งประโยคได้ไหม คำเหล่านี้พอเขาเขียนสวยแล้วลองให้เด็กเอาคำเนี้ยไปเชื่อมโยงให้เขียนเป็นรูปของประโยค นะครับฝึกทั้งการเขียนทั้งลายมือฝึกทั้งการ เขียนเป็นประโยคนะครับอันนี้ฝากฝากไอเดียครูพรปวีต่อไปในในปีการศึกษาหน้านะครับ ต่อมาของครูณพัฒธิกานะครับของน้องอนุบาลเช่นกันนะเล่นเกมนะครับพัฒนาพฤติกรรมความร่วมมือนะครับ ผมเสนอไอเดียต่อไปของครูว่า ถ้าเราเปลี่ยนจากเกมนะครับครูเอาเป็นสถานการณ์จริงๆเลยอย่างเช่นอาจจะพาเด็กไปทำ ทำโปรเจกต์อะไรเล็กๆนะสำรวจสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย เราใช้ตรงนั้นเป็นนวัตกรรมพัฒนาความร่วมมือได้ไหม อาจจะจับมือร่วมกับครูที่พัฒนาเรื่องของ คณิตศาสตร์ ในระหว่างที่พัฒนาคณิตศาสตร์ด้วยในความร่วมมือในกลุ่ม ของน้องๆอนุบาลในกลุ่มก็ได้รับการพัฒนาด้วยเราไม่ใช้เกมคือปีนี้เราใช้เกมปีหน้าเราใช้ โปรเจกต์เลยลงไปสำรวจสิ่งต่างๆคณิตศาสตร์เป็นยังไงวิทยาศาสตร์เป็นยังไง พฤติกรรมความร่วมมือเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ฝากไอเดียครูนะครับเนาะปีการศึกษาหน้า ของครูมงคลนะครับของครูมงคลใช้สังคมนะครับ บุคคลสำคัญของชาติไทยอันนี้จะคล้ายๆกับพลเมืองดีนะครับผมก็เสนอไอเดียไปว่าครูครับ ถ้าเราเปลี่ยนดูว่าในปีการศึกษาหน้าให้นักเรียนเลือกบุคคลสำคัญมาเอง แล้วก็ถามเหตุผลเขาว่าทำไมเขาต้องเลือกคนนี้ เขาอาจจะเลือกมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็ได้ เขาอาจจะเลือกสตีฟจ็อบส์ก็ได้ เพราะอะไรเขาถึงเลือกมาครูก็ถามเขาไปแล้วก็ให้เขาวิเคราะห์ต่อไปว่า ทำไมเขาถึงเป็นบุคคลสำคัญเขามีอย่างไรบ้าง เขามีพฤติกรรมยังไงเขามีความรู้อย่างไร หลังจากนั้นอ่าตรงนั้นอาจจะไกลไปไหมอาจจะเอาเป็นในอำเภอสันป่าตองได้ไหมล่ะ บุคคลสำคัญใน ระดับ อำเภอหรือระดับจังหวัดแล้วก็ให้เขาวิเคราะห์ว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไรถึงได้ชื่อว่าเป็นบุคคลสำคัญ นะครับเนาะอันนี้ฝากไอเดียต่อครูอาจจะเห็น มุมมองดีๆจากนักเรียนชั้นป สาม ก็ได้ว่าเขาเลือกมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเพราะอะไร นะครับเนาะอันนี้ก็ฝากครูแล้วก็พอเขาวิเคราะห์เสร็จก็อาจจะแบ่งกลุ่มนำเสนอกันเนาะแล้วก็เราค่อยปิดท้ายว่า สิ่งที่ บุคคลสำคัญต้องมีมีอะไรบ้างอาจจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบตั้งใจเรียนเพื่อจะได้เด็กจะได้เห็นว่าอ๋อ คนที่เป็นบุคคลสำคัญเขาก็มีพฤติกรรมหรือมีคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่เราสามารถทำได้นะครับอันนี้ฝากครูมงคลต่อยอดในปีการศึกษาหน้า นะครับ อันนี้ของครูสุจิลานะครับคำราชาศัพท์ครับอันนี้ใช้แบบฝึกเช่นกันครับครูครับ ผมเสนอไอเดียต่อไปว่า เอา สิ่งที่นักเรียนเห็นในชีวิตประจำวันเลย อาจจะเป็นข่าวในพระราชสำนักครูอาจจะไปโหลดใน YouTube มานะครับเนาะแล้วก็ให้นักเรียนจับดูซิว่า มีคำราชาศัพท์คำไหนบ้าง หรืออาจจะไปดูหนังในเรื่องสุริโยไทยนะครับเนาะหรือหนังเรื่อง ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และให้นักเรียนแกะคำราชาศัพท์เหล่านั้นออกมา แต่ก็อย่าลืมเรื่องของการประเมินนะครับเนาะ ถ้าเป็นเรื่องของทักษะแน่นอนครับ ต้องให้เด็กได้อ่านให้ฟัง อัดคลิป แล้วก็นำเสนอใน Facebook เพื่อนๆก็คอมเมนต์กัน เขียนก็ต้องให้เรียนเขียนนะครับ ตรงนี้ ฝากไอเดียนะครับครูครับตรงนี้ครับคำราชาศัพท์ของครูสุจิรา ของครูนาฏนภานะครับ โลกและการเปลี่ยนแปลงอันนี้เลยครับ ก็คล้ายๆของของครูท่านตะเกียครับ ผมจำไม่ได้นะครับเนาะ ภูมิศาสตร์โอเคครับ เชื่อมโยงด้วยกัน ใช้ Google Map Google Earth แล้วลองดูซิว่า ตอนนี้ผมครั้งก่อนผมดูในของ Google เขาทำ ย้อนหลัง แบบเร็วๆครับครู อันนี้ครูลองผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโปรมันชื่อเว็บว่าอะไรจะเป็นของ Google คือเป็น Google Earth นะครับ แต่เขา ถ่ายรูปที่เดียวกันอะติดต่อกันหลายๆปี แล้วเขาก็ใช้ เอ ไอ ให้มันประมวลว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา พื้นที่บริเวณตรงนั้นน่ะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง แต่เขาถ่ายแบบเร็วๆ ซึ่งเออผมเห็นแล้วว่าเออมันก็ทำให้เด็ก หรือทำให้เราเห็นเลยว่าเออพื้นที่เนี้ยร้อยปีเป็นแบบนี้ ห้าสิบ ปีเป็นอย่างนี้ ปัจจุบันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ถามเด็กต่อไปว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลง แล้วก็เชื่อมโยงมาที่อำเภอสันป่าตองเรา แล้ว สันป่าตองเรามีอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ อันนี้ฝากฝากครูนาฏนภาต่อไปนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องของการคูณนะครับ ครูนิพารัตน์ศรีสมเนาะ เมื่อเด็กมีเรื่องของทักษะการคูณเสร็จแล้วเนี่ยครับ มีการศึกษาหน้าครูเอาของจริงเลยนะครับครูครับ ลงโรงเรียนเลย นะครับ วันนี้มีรถ ขนส่งมา ช่วงนี้ครับนี่อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆ มีรถอย่างเงี้ยมา ให้นักเรียนลองสำรวจที่ว่าพ่อแม่เราเนี่ยซื้อของผ่านเคอรี่เนี่ยเท่าไหร่ เงินกี่บาท ใช้กี่วัน เอาตรงนี้มาเป็นสถานการณ์เพื่อจะพัฒนาเรื่องบวกลบคูณหารให้กับนักเรียน น้ำหนักส่วนสูงเพื่อนเราในชั้นเรียน สถิติการมาเรียน เนาะตรงนี้ฝากไอเดียให้กับครูนิพารัตน์ต่อไปนะครับครูครับ ก็ครบนะครับ ในงานวิจัยทั้ง สี่สิบห้าสิบ เล่มตรงนี้ ซึ่งครูจะจับประเด็นของผมได้ก็คือ ผมไม่ซีเรียสเรื่องรูปแบบในการทำนะครับ สถิติเล็กๆน้อยๆผิดได้ครับ เพราะมันคือวิจัยชั้นเรียน แต่ที่อยากจะให้ทุกท่านเชื่อมโยงต่อไปในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ เอาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวมาเป็นฐานในการ พัฒนาเรื่องต่างๆเลย ไม่ว่าจะเรื่องความรู้เรื่องทักษะเรื่องเจคตินะครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับครูครูเบนนะครับว่า อาจจะเป็น project base เป็นช่วงชั้นไหม ช่วงชั้นที่หนึ่ง ช่วงที่สอง ช่วงชั้นที่สาม ช่วงชั้นเนี้ยทำสมมุติช่วงชั้นที่สามเนี่ยเราทำเรื่องกาดมัว กาดมัวเนาะหนึ่งซึ่งเป็นกาดนัดที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ไทยคณิตวิทย์อังกฤษสังคม หรือเอาสมรรถนะเป็นสมรรถนะสื่อสารสมรรถนะการใช้นีเป็นธีม แล้วเอาตรงนี้มาเป็นตัวขับเคลื่อน งานวิจัยมีเล่มเดียวพอเป็นสายชั้น เพราะนั้นครูอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆว่าเฮ้ยถ้าเราใช้สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยมาเป็นฐานในการขับเคลื่อน ผมเชื่อว่านักเรียนเขาจะเชื่อมโยงสิ่งที่ครูสอนกับสิ่งที่เขาเห็นในชีวิตจริงอ่ะมาเชื่อมโยงหากันได้นะครับ วิจัยก็อาจจะทำในสายชั้นละเล่มพอ แต่ข้างในเนี่ยมีหลายวิชาอยู่ในนั้น ก็นำเสนอใน ใน ในบทที่สี่ต่อไปนะครับว่า ไทยคณิตวิทย์อังกฤษเป็นยังไง หรือว่าจะเอาสมรรถนะเป็นหลักก็ทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมก็จะ ไปขยาย concept ตรงนี้ให้กับทาง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งทุ่งฟ้าบดนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผมนะครับ แล้วก็สนนพดลนะครับ แล้วก็สนกมลพันธ์ได้ไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการทำวิจัยในชั้นเรียนแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็จับต้องได้นะครับ หวังว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวเราก็ก็ได้ลงไปเที่ยวหากันใหม่สำหรับคลิปวันนี้ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครูเรียนอื่นนะครับที่มา รับฟังด้วยก็เชื่อว่าพอจะได้ไอเดียอะไรเล็กๆน้อยๆกับคำว่าวิจัยในชั้นเรียน เพราะว่า ความหมายที่แท้จริงของคำว่าวิจัยในชั้นเรียนคือ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน นะครับ สถิติไม่จำเป็นต้องเป็นสถิติขั้นสูง ร้อยละความถี่คือที่สุดของที่สุด นะครับ เครื่องมือก็พยายามใช้สิ่งที่อยู่รอบๆตัว แล้วก็สุดท้ายคือการวัดและประเมินผล รู้ได้ไงว่าสมปองเล่นกีฬาเตะบอลเป็น รู้ได้ไงว่าสมหญิง ทำอาหารเป็น รู้ได้ไงว่าสมหมายท่องสูตรคูณเป็น ก็ต้องมีเครื่องมือที่ชัดเจน และก็มีเหตุผลมารองรับนะครับ วันนี้ก็ก็พอแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ